ผมว่าอีกหนึ่งทีมที่น่าคุยนะนิวคาสเซิลนี่แหละ
อ
เออ
เฮ้ย
ืม
ผมรู้สึกว่า
เขายังดูนิ่งๆพอสมควรนะ
มันเป็นปี
อืม
ก็ได้ใครบ้างอะสเวนบอตแมน
ที่
อ่า
นิกโป๊ป
เออ
อันเนี้ย เกาถูกที่เลยนะ
แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตเนาะ
แมตต์ทาร์เก็ตนี่คือเราเห็นผลงานอยู่แล้วยืมตัวมาเรียบร้อย
ครับ อืม
ผมว่าการได้สเวนบอตแมนเข้ามาเนี่ยมันทำให้ มันเหมือนเป็นการปักหมุดเข้าสู่ยุคใหม่จริงๆอ่ะ
เกาถูกที่คัน
บอตแมนคือเป็น
อืม
โอ้โหมัน
เบอร์หนึ่งเป็นผู้นำในแนวรับได้เลยอ่ะ
อืม
ครับ
คือ
ได้เลยอ่ะ
มันจีบกันมาตั้งแต่ช่วงตลาดรอบ2 ปีก่อน
อืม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 
แต่ด้วยความที่นิวคาสเซิลตอนนั้นยังไม่รู้จะรอดไม่รอดบอตแมนมันก็ไม่อยากมาเสี่ยง
อืม อืมถูก
ไม่อยากจะมาเสี่ยงแล้วแต่มันในที่บอกเก่าทุกอย่างโอ้โหฟาเบนแชร์จะมาลัสเซล
โอ้โหนึกภาพจามารัสเซลเนี่ยมันหนักเลย
คีแรนคาร์กมัน คือมันไม่ใช่นักเตะที่จะยกรัดมันไม่ไหวแล้วไง
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
คือเซนเตอร์นิวคาสเซิลเนี่ยแต่ไหนแต่ไรตัวดังๆเอาชื่อมาทิ้งกันหลายคนแล้วนะ
อืม
อ๋อ
จากลีกเอิงก็มากันเยอะแยะถูกต้องไหมตัว
อืม
อืม
ดังๆเนี่ย
อืม
บอสแมนเนี่ยผมว่าเกาถูกที่คันสองตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้เพราะอะไรเพราะเปเชสนใจ
อืมมิลานเนี่ย
มิลานด้วยใช่ไหม
มิลานอีกตอนแรกผมคิดว่าจะเสร็จเปเชเพราะหนึ่ง
มิลาน
ลีกเอิงด้วยกันไม่ต้องปรับตัวสองลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการของลิวไปอยู่กับเปเช
กีฬา อ่า
อ๋อใช่
คริสตอฟเกาติเย่อดีต
อืม
ที่ทำงานด้วยกันที่ลิวซึ่งพาลิวเป็นแชมป์ลีกเอิง
อืม อืมอืม
เมื่อ2ฤดูกาลก่อนไปจอยกันอีกตอนแรกผมอะคิดว่าเสร็จลิวแน่
อ่
อืม
ก็เสร็จเปเชแน่
า ครับ
นี่ก็ถึงว่าเอ้ยใช้ได้แสดงว่าบอสแมนก็คงเห็นความจริงใจตามจีบมานาน
อืม
ผมอีกคนที่น่าชื่นชมก็คือตัวผอคนใหม่อ่ะแดนแอชเวิร์ธใช่ไหม
อืม ผมชอบมากแดนแอชเวิร์ธ
ที่
อันนี้ขออนุญาตเล่าพี่ดราก้อนกิตติกรธนมงคล
มาจากไบรตัน อืม
ซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารเมนสแตน
เออเออ
ตอนสมัยที่ผมเป็นนักเขียน
ใช่ไหมนัทเคยเขียนถึงเรื่องนี้
เขาใช้คำว่ามอบหมายผมได้เขียนบทความนี้
อืม
ผมก็เลยเป็นติ่งของแดนแอชเวิร์ธ
เป็นไงคนนี้เป็นไง
แล้วจริงๆเนี่ยแมนยูติดต่อไปนะพี่ยักษ์
เออ
แต่มันมีจอห์นเมอร์เทอร์อยู่แล้วตำแหน่งไม่ว่าง
อ๋อ
สุดท้ายก็เลยไปจบที่นิวคาสเซิล
จะมาลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ตอนนี้จูเลียนวอร์ดเขา
ได้ของดีนะ
ใช
กำลังฟอร์มแรงมาก
มี่เงินแล้วมันต้องมีคนบริหาร
อ่าอ่า
ใช่
ให้แบบนี้
ใช่ตำแหน่งมันต้องว่างด้วยอ่ะ
ใช่มันต้องมีคนแบบ
แต่มันต้องมีตำแหน่ง
ใช่
อ่านให้ออกอ่ะเออ
ว่างด้วยมันต้องมี
ใช่
มันต้องตำแหน่งว่าง
แล้วก็ดูเขาเป็นระบบระเบียบเหมือนกันนะคือเขาคือถ้าเปรียบเทียบกับยุคแมนซิตี้ใหม่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
คือแมนซิตี้แกก็กวาดเรียบนะแต่นิวคาสเซิลแกก็เหมือนแบบ
อืม
ก็ยังมีแบบ
ค่อยๆซื้อ
ค่อยๆซื้อค่อยๆ
ค่อยๆ
ใช
เสริม
เสริมค่อ่
แล้วก็ไม่
ตรงจุด
ยๆเสริม
ได้หวานมาก
ไม่ได้หวานมาก
ใช่
แต่เล็งตรงไหนแล้วถ้าต้องได้ก็ต้อง
อะไรเงี้ย
ต้อง
ได้ต้องเอา
ใช่ใช่
ได้แต่ผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลจะเดินเกมในตลาดเนี้ยโดยที่ค่อยๆเล็งสถานการณ์ไว้
ให้ได้อืม ใช่
เพราะว่าผมว่าถ้านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอไปเป็นทีมแรกผมว่าเขาเสียเปรียบไม่ได้ไป
เออ
โดนโกงแน่
UCL
อืม
เงินเยอะโดนโกงแล้วไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสมมติว่านิวคาสเซิลยื่นไปแล้วมีทีมสมมติเชลซีมาเชลซีได้ไป
อืม
UCL ผมว่าเสร็จพวกเขาน่าจะรอก่อนเป็นผู้ที่ถ้าสมมติว่าดีลไหนล่มแล้วเขาสามารถใช้เงินไปเพิ่มได้ตรงนั้นเขาอาจจะพยายามไปปาด
อืม หรือดีลไหนที่มันดูยืดเยื้อ
ใช่
แล้วสถานการณ์มันน่าสนใจ
ใช่ ใช่
ลองยื่นตุ้มเข้าไป
จุดที่น่าสนใจคือว่านักเตะเกรด B หรือ B บวกที่ กำลังต้องการโอกาสย้ายทีมแล้วมันยังเงียบอยู่
อืม
ผมตัวอย่างเช่นผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นนักเตะชื่อนี้นะครับแต่ผู้เล่นประมาณนี้ที่อาจจะเคยดังแล้วก็ฟอร์ม drop มาหน่อยหรือว่าต้องการพิสูจน์ตัวเองผมอย่างเช่น
เข้าใจ
นักเตะสไตล์ฟิลิปเป้คูตินโญ่สไตล์นะครับสไตล์นะหรือว่านักเตะที่อยากจะย้ายแต่ไม่ได้เช่นเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชของลาซิโออะไรนักเตะแบบเนี้ย
เข้าใจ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  ลาซิโอ อ่าอ่า
ผมว่าถ้านิวคาสเซิลเดินเกมดีแล้วรอจังหวะที่เหมาะสม
น่าสนใจ
มีโอกาสจะได้ตัว
น่าสนใจ
ไอ้คูลิบารี่อย่างเงี้ย
ไม่ได้ย้ายทีพี่ทน
อ่า
คูลิบารี่เนี่ยมีชื่ออยู่ในตลาดถ้าทุกหลังๆไม่มีทีมไหนถูก
แก่แล้วเนี่ย
อืม
ต้องซึ่งมันเหมาะกับนิวคาสเซิลละ
คูลิบารี่เนี่ย
เพราะว่าถ้านิวคาสเซิลไปบูมบามมันจะเป็นแบบมาลาก้าในอดีตมันจะโดนได้แล้วเซ็ง
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วชิคอับดุลลาอัลธานีมั้งคือพอโดนเขาปั๊บแล้วแบบ
ยุบเลย
เหมือนไม่เขาท่านเสียกำลังใจมากกว่าผมที่เคยให้สัมภาษณ์เหมือนแล้วไปโดนผู้อำนวยการเทคนิคอะไรพวกฝ่ายของตัวเองอะนะไอ้พวกผู้อำนวยการ
อืมอืม
เหมือนหลอกด้วย
อ
ก็คือหากินกับเรื่องของการซื้อขายย้ายทีม
ืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ดังนั้นบทผมว่าบทเรียนจากมาลาก้าตอนนั้นนะมันทำให้ไม่รู้นะว่านิวคาสเซิลเขาก็คง กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเขาคงเห็นแล้วเฮ้ยมันมีเงินไม่พอมันต้องมีคนใช้เงิน
ต้องมีคนที่รู้อ่ะเออต้องทำงานเป็นด้วยนะครับ
ที่รู้
ใช่ครับ
เอออ่านะฮะ